ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ สนามบินดอนเมืองนะครับเพื่อที่จะไปจังหวัดอุดรนะครับ ไปเยี่ยมญาติ ในห้วงวันหยุดยาวปีใหม่ เราก็มายืนรอ รถแท็กซี่เหมือนเดิมแต่ตอนนี้ไม่มีรถแท็กซี่คันไหนผ่านมาเลยนะครับ ไม่มีรถแท็กซี่คันไหน ติดคำว่าง่วงด้านหน้าเลย ก็รอต่อไปนะครับ คิดว่า ไม่ช้าไม่นานรถแท็กซี่คงจะมาครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนแท็กซี่ เพื่อที่จะเดินทางไปดอนเมืองแล้วนะครับดูระยะเวลา ระยะทางแล้ว
จะไปลองเส้นทางใหม่
รถก็ยังไม่เยอะมากเท่าไหร่ตอนนี้เรากำลังจะไปลองเส้นทางใหม่ คือลอดใต้อุโมงค์ไปวัดเสมียนนารี
ใช่เป็นทางเปิดใหม่
ทางเปิดใหม่ก็คอยดูนะครับว่าจะเร็วหรือไม่เร็ว ตอนนี้เราก็ถึงดอนเมืองแล้วนะครับ กำลังจะ เข้าคิวเพื่อ รับตั๋ว ขึ้นเครื่อง เขาเรียกอะไรนะเช็คอินไม่ใช่รับตั๋ว เมื่อกี้มีไม่รู้สายการบินไหนบอกว่า ใครที่จะไปอุดร หกโมงยี่สิบ ให้ขึ้นได้เลยนะครับเต็มแล้วออก แวะกินอาหารก่อนขึ้นเครื่อง ร้านอะไรนะเนี่ย ขนมปังอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> ท่าทางจะอร่อย เบรดช็อป หรือเปล่าก็ไม่รู้
แค่คนหนึ่งคนที่อยากเจอเธอทุกวันไม่อยากผูกพันไปกว่านี้ได้แต่ห่วงใยเพียงแต่เธอข้างเดียวไม่ขอยุ่งเกี่ยวกันกับความหวังดี สด
ตอนนี้อาหารของเราก็มาสามอย่างแล้วนะครับ ก็มีเฟรนช์ฟราย กุ้งแช่น้ำปลาแล้วก็ยำมาม่าดู ลักษณะหน้าตาท่าทางแล้วก็ใช้ได้นะครับลองชิมกุ้งแช่น้ำปลาแล้วอร่อยครับใช้ได้
เผ็ดเสด็จ
เผ็ดมากเพราะว่าพริกเยอะมาก
ร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ แต่สิ่งที่ฉันทำลงไปใช้ฉัน มา อย่าโกรธเลยนะ คนดี ยกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มาจะไม่โทร และสุดท้ายที่ในหัวใจ มันร่ำรอ แค่มองที่มองหน้าเธอ อีกสักที ก่อนจะลาเธอไป คนใจดำหน้าตาดี ขอโทษเธอสักทีจากหัวใจ แค่มีหนึ่งคำ ที่ยังค้างคาใน คำพูดลูกผู้ชายฉันชอบเธอ
งาม
มะยมหน้าบ้านดกมาก เก็บกินบ้างเปล่าครับเนี่ยมะยมเปรี้ยวๆเนี่ยต้องกิน
นี่ตรงนี้เขาเอาไปแล้วเนี่ยตรงนี้เอาตรงนี้พวงนี้ไปแล้วไม่ทำไม่กินอยู่
ฮะ โอ้
ยายมาทำแล้ว ก็จะมาเอาตรงนั้น
ดกมากเลยมะยม
ไปทำอีก
เดี๋ยวต้อง
ใครใครเห็นมาก็มา มาจับเอาเรื่อย
ฮะ มะยมดกมากอย่างนี้ต้อง เอาไป เขาให้ทำอะไรกินมั่งเนี่ยเอาไป เอาไปเชื่อม
ยายเชื่อมอยู่นั่นน่ะ
เออ
ในตู้นั่น จะเชื่อมไม่กินเลย
เช้านี้เราเดินมาตลาดร่มเขียวที่จังหวัดอุดรก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกับ หนองประจักษ์นะครับ ซื้ออะไรแป๋วซื้อผักอะ มันคือผักอะไร อ๋อเอาไปแกงอ่อม ไข่เป็ดสี่ฟองสามสิบห้าบาท
เดี๋ยวรอได้
ก็ว่าจะต้มอยู่เนี่ย หอมทองไหมคะ
กล้วยหอม
อันนี้กล้วยหอมสร้างฟอร์มจ้ะ แต่แต่ยังไม่สุกจ้ะอากาศเย็น
อ๋อ
เอ๊ะกล้วยหอมทำใหม่ๆนะจ๊ะ อันนี้ถั่วปลอดสารเลยจ้ะใส่แค่ขี้หมู รอบเดียวตอนปลูก
อืม
อาจจะไม่สวยนิดนึง
<laughs> ผักชีลาวเอาเอาด้วยมะเขือถุงหนึ่งเธอ อ่ามะเขือมากินกับน้ำพริก ผักชีลาว หอม น้ำสลัด หิวเลยเหรอหรือว่าจะเดิน ผักงามมากเลย หัวละสามสิบบาท ข้าวโพดต้ม
มีข้าวโพดข้าวเหนียวจ้า โอ้ยมักลิ้นไม้จ้าลิ้นไม้สองถุงห้าสิบคนเก้าสิบบาทค่ะถุงเดียวห้าสิบบาทค่ะขายใหม่ๆเลย ขายใหม่ๆ
มีขึ้นช่ายขาว ขึ้นช่ายขาวก็มี มะเขือเทศ
มาละยี่สิบสามมัดห้าสิบบาท สามกรัมห้าสิบบาท
ชุดไอ
อันนี้เป็นชุดพร้อมแกงค่ะ
ชุดแกงโอ้มีปลาด้วย
แกงผักหวานแกงยอดพร้าวแกงแกงเห็ดสองอย่างค่ะวันนี้ หน่อไม้สดไม่มี น่าจะเป็นอาทิตย์หน้า
มีปลาด้วย
ผักหวานป่าจากพริกแกง
ปลาดุกก็มี กล้วย ผักงามๆทั้งนั้นเลยผัก มีแต่สวยๆนั่นเลย ผักสวยนั่นเลย
ปลูกดินอินทรีย์นะคะ ไม่ใส่ปุ๋ยเคมีนะคะ
ผักงามๆนั่นเลยเลย ยี่สิบบาทเองแตง
ครับ แตงแตงร้านครับ ครับเหมือนกันครับ ครับลูกเล็กลูกใหญ่เลือกตามสบายเลยครับ
อันนี้อะไรคะเนี่ยมันอันนี้เผือก
ขาวค่ะที่หัวใหญ่ๆ
มัน อ๋อ
เราเอามานึ่งแล้วก็ปอกเปลือกให้คุณพร้อมทาน
อ๋อ
ปีหนึ่งจะทานได้ครั้งหนึ่ง
กล่องเท่าไหร่ครับเนี่ย
ยี่สิบบาทค่ะ
อืม
หัวละร้อยสี่สิบมันตกโลครึ่งค่ะ โลหกขีด
กะหล่ำปีออร์แกนิก
ใช่
หัวเท่าไหร่นะครับเนี่ย
ร้อยสี่สิบค่ะ
ร้อยสี่สิบบาทโห
เราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมี
ไม่มีปุ๋ยเคมีเลย
เราเดินเก็บหนอนเอา
อืม หัวใหญ่มาก
เอาถุงใหญ่มาแม่จ๋า ได้กินได้แบบว่าทั้งหมดถ้าลูกค้ารู้ ขอบคุณนะคะ
เธอเอาไป ซื้อตะกร้าไปทำบุญ
บ้านเยอะแยะ
ไม่ใส่ของเอาไปทำบุญเหมือนแล้วก็เอาไปบริจาคไงเหมือนกับที่นั้นก็ทำ
โอ้ปลานึ่งเลย
อืม ไม่เธอจะทำอะไรฉันกินล่ะ
เอาไป เธอจะไปกินที่บ้าน
อืม
ซื้อกล้วยให้ยาย
ปลาช่อนทอด ปลาช่อนทอด โอ้ปลาเล็กปลาน้อย
ตากินไม่ค่อยได้
ตากินอะไรตา
ไม่รู้เหมือนกัน กินอะไร
หรือมากินที่บ้านดี
แล้วแต่หนูชอบก็กินที่บ้าน เพราะฉะนั้นเราก็กิน
สี่สิบบาท
โอ้โหถุงละสิบบาทไม่คิดลูกละบาท
เอ้ย โอ้ปลาส้ม
มีไม่มีแบบทอด
เราทอดไม่ได้หรอกทอดไม่เป็นเหมือนนี่ไงเอ๊ะของโปรดของเธอไม่ใช่เหรอ
ใช่อ้าวตรงนั้นข้างๆไม่มีแล้ว คือของโปรดใช่ไหม
ประเพณีเราเนาะ
ครับ ปีใหม่อาจจะกลับบ้านหรือว่ารวมญาติไม่มาขายของ
ลูกมาใช่ไหมเรา
<laughs> อ๋อ ใช่ใช่ใช่ ร้านเลยเปิดน้อยวันนี้ สวนสาธารณะหนองประจักษ์อยู่ ใจกลาง จังหวัดอุดรเลยนะครับ เป็นสวนสาธารณะที่ มีชาวบ้านประชาชนมาออกกำลังกายกันมากครับทั้งเช้าทั้งเย็น เป็นปอดของ จังหวัดอุดรก็ว่าได้นะครับสวนสาธารณะหนองประจักษ์ ร้านนี้เช่าจักรยานด้วยนะครับ เป็นร้านเช่าจักรยานเยอะมาก คันละยี่สิบบาท ปั่นได้ทั้งวัน จักรยานดูใหม่สวยงามนะครับ มีอยู่หลายร้าน ไว้เช่าจักรยานปั่นรอบหนองประจักษ์ ราคาไม่แพงครับ มีผลไม้ขายด้วยระหว่างทาง ออกกำลังกายเสร็จก็ซื้อผลไม้ กลับไปรับประทานนะครับ
พริกแกออกมาหลายบ่กิน
ไม่กินแล้ว
ยายกิน
มันกินไม่หมดครับ
กินไม่หมด
ไม่เป็นไร
กินอันนี้เนาะ
เออ
ครับครับ
เก็บไว้
อาหารเช้าของเรามีข้าวเหนียว มี มีลาบ มีต้มอะไรเอ่ย ต้มปลา
ต้มแซ่บกระดูก
ต้มแซ่บกระดูกหมู
คอหมูย่าง
มีคอหมูย่าง แล้วก็
หมูทอด
หมูแดดเดียวทอด ไม่มีเนื้อ
ทอดด้วยเนาะ ทำไมเหรอถ่ายแม่เหรอ
ถ่ายแมว
ผ่าแล้วเชียว ลาบหมดแล้วลาบไม่พอกิน เออ ก็ไปสั่งอย่างอื่น
เนาะแต่แต่ทุกวันเนาะ เนาะ ทุกอย่าง
ที่หลังสั่งแค่ลาบต้ม ลาบสองต้ม อันนี้ไม่ใช่
อันนี้ อันนี้นะ
อันนี้เขา ลองไหมล่ะยายสั่งแล้วไม่รู้นะ
มาโลดน่ากิน
อะไร
เส้น
เส้นหมู
ที่ไหน ว่านี่เหรอ
ตอนนี้เรามีพนักงานย่างหอย หอยอะไรแป๋ว หอยหวานใช่ไหม พนักงานย่างหอยหวาน ทยอยย่างก็ได้หนึ่ง พรึบเดียวหมด <laughs> หมดพอดีต่อไปเป็นการอะไรนะย่าง ข้าวจี่กับข้าวโป่งเหรอ
เออ
มีหอยย่างมีข้าวจี่แล้วก็มีข้าวโป่ง โอ้ฝีมือเหมือนกันนะเนี่ยแกะกุ้ง เหลือ เหลือแต่หัวเนื้อหายหมด ตอนนี้เราก็เริ่มการปิ้งย่างแล้ว หอมมาก มี หอยแครงแล้วก็น้ำจิ้มทำเอง ลักษณะท่าทางแซ่บ แล้วก็มีหมูหมัก หมูสามชั้น กุ้ง ฝั่งนู้นก็กำลังย่าง ย่างหอย ตอนนี้เราก็มีกุ้งมาย่าง เพิ่มจากหอย หอยยังเหลืออีกใช่ไหม โอเคทยอยทยอยย่างด้วย กุ้งมันสุกง่ายแป๊บเดียวก็สุกอันนี้เรากำลังทำการสาธิตการ ปิ้งข้าวโป่ง
ปิ้งข้าว ข้าวเกรียบว่าว
อ๋อข้าวโป่งหรือข้าวเกรียบว่าว
สวยงาม
มันอาจจะไม่กลมเหมือนกับที่เขาทำขายนะแต่ว่า หน้าตาก็คล้ายๆหน้าตาก็คล้ายๆอยู่
มันฝีมือ มันใช้ฝีมือ มันกลมยายแบบทำลวก เอาขอบเอาขอบเอาขอบอย่าเอากลางใส่กลางไหมแล้วเห็นไหม นั่นแหละ พลิกกลับพลิกกลับรอบรอบก็ใช่ดิก็ฝั่งนี้มีดันดันเอาไปฝั่งนู้น เออ แน่นบ่ล่ะ อืม เอาใส่ไฟมันไม่โดนไฟ กลางไหมอะแกกินนะ <laughs>
เช้าวันที่สามสิบเอ็ดนะครับเราก็ตื่นแต่เช้าเตรียมของไว้ทำบุญใส่บาตรที่วัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานีนะครับหลังจากเราทำบุญใส่บาตรเสร็จแล้วเราก็จะขับรถต่อไปที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ นี่ไปด้วย ตอนนี้เรากำลังจะปล่อยปลานะครับ เป็นการทำบุญส่งท้าย ปีเก่า กระโดดลงไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวเขาก็ไปของเขาเอง <laughs> ตอนนี้กำลังงงอยู่ ตรงนี้มีตลิ่งเดี๋ยวเขาก็ไปก็เขาเอง กบกำลังงงน้ำยัง ทำหน้างงๆยังลอยตัวอยู่กบที่เราปล่อย เดี๋ยวสักพักปรับสภาพได้ก็จะไปหาที่อยู่กันเอง
คุณจะไปหรอกินกับไม้คุณเลี้ยงนะ เคยมาบ้านคุณเลี้ยงแต่ว่าคุณไม่ไปเลี้ยงที่ เพราะว่าคุณกินแล้วคุณนอนไง มึงที่เป่าดาวพอไปเบิ่ง
มาในเขาเสีย
โอ้ยมือนิ้วนิ้วนิ้วบังกล้องแล้วนิ้วบังเลยแล้ว
ยายเอาก่อนเลยค่ะ ปางโกเต้าหู้เต้าหวยนะจ๊ะ ปางโกเต้าหู้เต้าหวยค่ะ
ไม่ใส่บาตรค่ะตักก่อนตักก่อนน้องไม่ใส่บาตร น้ำเต้าหู้ค่ะหยิบได้เลยนะคะ
มาเลยมาเลยเข้ามาเจ้านายคุณยายสวัสดี เช่นกันค่ะคุณยายขาเช่นกันเจ้าค่ะ สวัสดีเจ้าค่ะ
ไม่เอานะคะเมื่อเช้าต้องรีบเอานะคะ
ตอนนี้เราก็กำลัง ออกเดินทางจากจังหวัดอุดรเพื่อที่จะไปจังหวัดอุบลนะครับเราจะไปฉลองปีใหม่เขาดาวกันที่ จังหวัดอุบลราชธานีก็ใช้เวลาเดินทางจากอุดรไปอุบลก็ประมาณหกชั่วโมงนะครับเราขับรถไปนะครับ